สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ภารกิจของผมนะครับ ก็ จะมาทำความสะอาดนะครับ ที่พักของพ่อใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ได้ตั้งกล้องแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้บรรยายนะครับ บางทีก็อาจจะได้บรรยายนะครับ เพราะว่า ผมตั้งกล้องไว้นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับ ก็เวลาเข้าไปทำความสะอาดก็แบบใช้เสียงนะครับ ของผมนะครับ รบกวนเขานะครับ บางทีเขาอาจจะคิดว่าผมสั่งเขาหรืออะไรเขาประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้าไปทำความสะอาดแบบเงียบๆนะครับ มีแต่เขากับผมนะครับ แล้วก็เราก็สังเกตเอานะครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ดูพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ดูท่าทางของเขานะครับ ว่าเขาจะทำยังไงนะครับ เวลาเขาตกมัน อาการตกมันกับไม่ตกมันจะต่างกันนะครับ โอเคครับ นั่งลงเลย โอ้ยนอนลง นอนลงนอนลง ลอยเออ ลองเอาไว้ ฮะ เออ anh vui chứ nào ơi là vai อันโบไว้เพียง เออ เออนี่เออ ไอ้ท่องเที่ยว เยอะ นั่งลง เออนิ่ง เออนิ่งเออ เออ ครับวันนี้ก็ ผมได้ทำความสะอาดเสร็จเร็วหน่อยนะครับวันนี้นะครับนี่ครับ เพราะว่า พ่อใหญ่ไม่ค่อยอึเยอะเท่าไหร่นะครับ มูลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับ นี่ <coughs> ก็ดีครับยังดีครับที่ผม สั่งให้นอนได้นะครับ สั่งให้เขานอนได้แล้วก็ เขาไม่ กระโดดโลดเต้นใส่นะครับคือผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตั้งแต่ที่ผมรู้จักพ่อใหญ่มานะครับก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับก็ แรกๆนะครับปีสองปีสามปีแรกคือแบบ สุดๆนะครับเวลาตกมันนะครับ ไม่ตกมันก็สุดๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ คือปีที่สองปีที่สามเนี่ยคือ คือเวลาตกมันอย่างเงี้ยครับคือผมผมสั่งให้นอนเนี่ยคือแบบ จะกระโดดเลยนะครับ กระโดดใช้งาครับแทงมาเลยนะครับ เนี่ยครับกระโดดใช้งาแทง คือผมยืนอยู่จุดไหนแล้วก็ยืนสั่งจุดไหนนะครับแกแกไม่เชื่อฟังเลยครับ อันนี้คือผมเล่าให้ฟังนะครับก่อนที่ จะมาเป็นแบบนี้ได้นะครับก่อนที่ผมจะ ก่อนที่เขาจะยอมรับเอาง่ายๆครับก่อนที่เขาจะยอมรับผมให้ผมเข้าไปทำความสะอาดได้ เข้าไปแก้โซ่แก้อะไรขี่ได้เดินได้อะไรเนี่ยครับก็ผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าปี สองปีสามปีนะครับ สองสามปีแรกนะครับก็ หนักกว่านี้นะครับคือสั่งไม่ได้เลยนะครับ สั่งจุดไหนยืนอยู่จุดไหนก็ เขาจะกระโดดมาเลยนะครับใช้งากระโดดแทงมาเลยนะครับ นะครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนนิสัยเข้าหากันนะครับ ก็มีบทลงโทษบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ธรรมชาตินะครับ ก็นี่เลยครับที่สาเหตุที่เราต้องใส่โซ่ ใส่ปลอกขาเขาไว้นะครับ ก็เนี่ยสาเหตุนี้เลยครับ ก็ใครๆก็รักชีวิต ใช่ไหมครับ ใครๆก็รักชีวิตของตัวเองนะครับ แต่คือเราอยากให้เขาสบาย คือเราอยากพาเขาออกเดินมั่งผ่อนคลายมั่งอะไรมั่งครับ แต่เราก็ต้องทำใจ นะครับ คือเรามาจุดนี้แล้ว เราก็ต้องทำให้ได้ครับ อย่าประมาทแค่นั้นนะครับ เข้าออกต้องระวังเนี่ยครับ คือมาปีเนี้ยปีที่สี่เนี่ยครับ คือเขาตกมัน ที่ผมอยู่กับเขานะครับ คือสั่งได้นอนได้ แล้วก็ไม่ไม่กระโดดโลดเต้นใส่ครับ ตั้งแต่ที่ตกมันมาตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็ ยังไม่เคยกระโดดใส่นะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เราก็ไม่ประมาทครับ ผมก็ไม่ประมาท แต่ตั้งแต่เข้าปีสี่ปีที่สี่นี่มานะครับ ก็ ผมพูดได้เลยนะครับ ว่าเขายังยัง ยังไม่เคยกระโดดกระโดดใส่เลยนะครับ แต่ปกติสองสามปีแรกครับ คือกระโดดมาแบบ สุดๆเลยนะครับ แบบ เขาจะไม่เชื่อฟังเลย ไม่เชื่อฟังผม ไม่เชื่อฟังอะไร แต่ปีนี้ครับคือผมสั่งให้นอนก็คือเขาเขายอมนอนลงเลย ไม่กระโดดไม่อะไรใส่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ